นี่คือโรงงานผลิตกาแฟปลอมที่ตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจและชุดเฉพาะกิจปราบปรามการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์บุกตรวจค้นโดยสามารถยึดกาแฟ 3 in 1 ปลอมแปลงเครื่องหมายการค้ายี่ห้อเนสกาแฟได้กว่า 150,000 ซอง โรงงานแห่งนี้ตั้งอยู่ในย่านบางบอนกรุงเทพมีนายมาโนชสุภาจันทร์เป็นเจ้าของรับสารภาพว่าผลิตกาแฟวันละกว่าหมื่นซองส่งขายลูกค้าตามตลาดชายแดนและประเทศเพื่อนบ้าน รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์นายภูมิ สาระผลบอกว่าปัญหานี้ไม่ได้ห่วงเฉพาะกาแฟปลอมแต่ยังมีสินค้าบริโภคอีกหลายชนิดที่ทำปลอมขึ้นทั้งน้ำปลาซอสปรุงรสผงชูรสยารักษาโรคเหล่านี้ได้สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจและเป็นอันตรายต่อสุขภาพ
ในส่วนตัวที่ผมรับภาระด้านนี้ ก็ได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อปราบปราม ทรัพย์พวกละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาคณะพิเศษขึ้นมา
ครับ
ก็ได้มีการสืบสวนและก็ปราบปราม นอกเหนือไปจากที่ส่วนหน่วยงานทั่วไปเขาปฏิบัติอยู่แล้วโดยเป็นคณะทำงานเสริมเพื่อให้กระชับขึ้นชุดพิเศษ
อันนี้เป็นชุดพิเศษ ครับ
คือจะไม่มีการบอกกล่าวล่วงหน้า จะไม่มีการทำให้ความลับแพร่งพรายอะไรได้
ครับ
การผลิตอาหารปลอมนี่นะฮะ
ครับ
วันนี้ ยาปลอมหลายอย่างเช่น ยาบำรุงสมรรถภาพยารักษาโรคทั่วไป ซึ่งมันสามารถทำราคาได้ดี ก็สามารถทำให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับอันตรายถึงชีวิตได้
ครับ
ประเภทอาหาร นอกจากกาแฟก็จะเช่นพวก น้ำปลาพวกซอสถั่วเหลือง พวกผงชูรสพวกอะไรต่างๆอีกเยอะแยะ อย่างกาแฟเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่คนบริโภคเยอะ
ครับ
คนไทยนิยมบริโภคกาแฟ
อืม
ถ้าต่อไปเนี่ย เป็นโรงงานผลิตที่ ไม่ใช่โรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่มีการควบคุมการผลิตไม่มีการได้รับอนุญาต ความสกปรกสุขอนามัยหรือสิ่งที่เป็นพิษเจือปน
ครับ
มันก็จะทำให้สุขภาพของประชาชนเนี่ย ได้รับความเสียหายเป็นเรื่องที่น่าหนักใจมาก
ครับ
ฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องขอให้ประชาชนช่วยระมัดระวังให้อย่างยิ่ง
ครับท่านรัฐมนตรีลองชิมดูหรือยังกาแฟปลอม
อ๋อก็ไม่ได้ชิมแล้วฮะแต่รู้ว่าปลอม
เออ
เพราะดูจากรูปลักษณ์ ก็รู้สึกว่า ถ้าตั้งใจดูจริงๆเนี่ยก็อาจจะดูได้ว่าเป็นของปลอมนะฮะ
ครับ
และสำคัญคือราคานะครับ
ครับ
ถ้าของที่มันราคาถูกมากๆผิดปกติเนี่ยต้องสันนิษฐานไว้ก่อน
สำหรับข้อสังเกตสำคัญเนสกาแฟแท้วันหมดอายุบนซองนอกมีความคมชัดพิมพ์เหนือตะเข็บด้านล่างมุมขวาส่วนของปลอมพิมพ์วันหมดอายุทับตะเข็บซองนอกและซองนอกกับซองในมีการระบุวันหมดอายุที่ไม่ตรงกัน
ลักษณะการซีลของ ซองต่างๆนี่ก็ จะไม่เท่ากันบิดเบี้ยวไม่ค่อยเรียบร้อยถ้าของจริงก็อาจจะดูเรียบร้อยกว่า
ครับ อืม
ถ้าของปลอมก็อาจจะบิดเบี้ยวหรือว่ามีรอยอะไรไม่ดี หรือว่า
รอยซีลรอยอะไร
วันเดือนปีที่บอกว่าหมดอายุเนี่ยถ้าของจริงจะคมชัด
นะฮะ ตรงนี้ฮะ ครับ
ถ้าของปลอมก็จะดูเบลอๆกันหน่อย
ครับ
แล้วมุมจุดที่พิมพ์ก็จะพิมพ์ในมุมที่อยู่ห่างเข้ามาจากขอบมากหน่อยถ้าของจริงมันจะเครื่องมือทันสมัยกว่าอาจจะพิมพ์เข้าไป
อืม อืม
ได้ในมุมง่ายกว่า
อืม
ก็
หลักๆก็เป็นข้อสังเกตแบบนี้
ข้อสังเกตโดยกายภาพนะฮะทีนี้ถ้าพอชิมรสชาติเนี่ยก็อาจจะรู้ได้ว่ารสชาติจะต่าง
ครับ
จากของจริงไป
อืม
สักเล็กน้อย
ครับ
สำหรับผู้ที่ทานอยู่ประจำ
ครับพูดเรื่องกาแฟนี่เอากาแฟมาเลี้ยงผมเลยเดี๋ยวมาจิบกาแฟด้วยกันแต่ว่าเห็นบอกมีของปลอมอยู่แก้วหนึ่งของจริงอยู่แก้วหนึ่งไม่รู้แก้วไหนท่านรัฐมนตรีรู้ไหมฮะ
ถ้า ดูจากสี แล้วก็ดมกลิ่นก็พอจะรู้ฮะ
ครับอันไหนแก้วแท้แก้วปลอม
ถ้าอันนี้ก็ น่าจะเป็นกาแฟที่แท้
แก้วนี้นะฮะ
แก้วนี้
อันนี้ปลอมนะฮะ
ลองดมดูก่อนทีนี้ อันนี้น่าจะเป็นปลอมเพราะจะกลิ่นจะหืนหน่อย
โอ้เดี๋ยวเฉลยหน่อยเฉลยหน่อยอันไหน
นี่ยังไม่ได้ชิมนะ อันไหน
อันนี้ปลอม
อันนี้ปลอมใช่ไหม
อันนี้แท้
อันนี้แท้แค่ดมกลิ่นก็พอแล้วไม่ต้องทานเข้าไปเลย
โอ้โห นี่ฮะ นี่แสดง
แล้วก็ไม่ควรจะต้องทานด้วย
ครับ
นะฮะมันไม่ดี
แสดงว่ารู้จริงแค่ดมกลิ่นนี่รู้เลยว่าไหนแท้ไหนปลอม
แล้วจะดูสีก็ได้นะ สีของกาแฟแท้เนี่ยจะเข้มเหมือนกาแฟ นะฮะ สีที่กาแฟปลอมเนี่ยจะดู
อันนี้ปลอม
แปลกๆ
ครับ
จะดูแปลกๆ และโดยเฉพาะกลิ่นเมื่อดมกลิ่นเนี่ยจะรู้เลย
รส ครับ
นะฮะ
รสชาตินี่ไม่ต้องชิมเลย
อ๋อลองชิมดูฮะลองชิมของปลอมดู
ผมลองของปลอมดูนะ
ลองดูฮะ มันก็ใส่น้ำตาลปรุงหน่อยใส่หวานมากใช่ไหม
หวาน ครับ ผมลองของแท้ดูนะฮะ
เอาของแท้ดู
ของแท้จะมีกลิ่นกาแฟหอมกว่า
กลิ่นกาแฟหอมอันนี้จะกลิ่นหืนหน่อย
ครับ
ของปลอมนะฮะจะกลิ่นหืนของแท้จะหอม
อ๋อ ครับ แสดงว่าท่านก็คอกาแฟเหมือนกันนะ
เอาทานทุกวันวันละหลายแก้ว
เกษมอินทบัตรถ่ายภาพบรรจงชีวมงคลการรายงาน